สวัสดีครับเชฟเจนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องบุญลิ้นครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารอินเดียในประเทศไทยนะครับ Indus ครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ร้าน Indus นะครับ นี่คือเมนูทั้งหมดที่เราสั่งมาในวันนี้นะครับ เมนูแรกเลยก็คือ Rice Cracker แล้วเมนูถัดไปก็จะเป็นตัว Amuse-Bouche นะครับ เป็นอาหารที่ทางร้านเสิร์ฟมาให้ก็จะเป็นตัวแป้งมันฝรั่งครับ เอาไป mash แล้วก็เอาไปทอดนะครับ แต่ว่าในระหว่างการทอดก็จะผสมเครื่องเทศลงไป แล้วก็ทานคู่กับโยเกิร์ตนะครับ เมนูถัดไปนะครับจะเป็นตัว Papdi Chaat นะครับ จะเป็นตัวถั่ว chickpea นะครับ ทานคู่กับโยเกิร์ต แล้วก็ซอสมะขามครับ แล้วก็จะมีซอสซาแหน่เข้ามาด้วย เมนูถัดไปก็จะเป็นเมนูชื่อดังของทางร้านนะครับ ก็คือ Butter Chicken ครับ ทานคู่กับ naan garlic ครับ และอันนี้ก็จะเป็น Dum Biryany นะครับ เป็นข้าวหมกไก่ Rice Cracker ที่ทางร้านเสิร์ฟมา ตัวซอสจะเป็นซอสมะม่วงกับแอปเปิลใส่เครื่องเทศ รสชาติออกเปรี้ยวหวาน ตัว Amuse-Bouche มีความหอมเครื่องเทศ เค็มนำ มีรสชาติเปรี้ยวจากตัวโยเกิร์ต รสชาติกลมกล่อมมากเลยครับ และเมนูนี้นะครับก็คืออาหารว่างนะครับ ก็คือ Papdi Chaat นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ออเดอร์ตัวนี้นะครับจะออกรสชาติเปรี้ยว เปรี้ยวจากมะขามครับ แล้วก็มีความหอมของของโยเกิร์ตด้วย แล้วก็หอมของใบสะระแหน่ครับ ตัวตัวแป้งของเขานะครับจะเป็นตัวถั่ว chickpea ครับหรือถั่วลูกไก่นั่นเองก็คือเอาไปกวนนะครับ แล้วก็มาปั้นเป็นแผ่นนะครับ แล้วก็เอาไปเข้าอบให้กรอบขึ้นครับ รสชาติดีมากเลยครับตัวนี้ และเมนูถัดไปนะครับก็คือ Chicken Dum Biryany นะครับ Chicken Dum Biryany ก็คือ Chicken ก็คือไก่นะครับ Dum ในภาษาอินเดียก็คือเป็นการอบครับ Biryani ก็คือข้าวครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูครับว่าจะรสชาติยังไง ตัวข้าวของทางร้านนะครับ มีเอกลักษณ์มากเลยครับ ก็คือจะมีความหอม แล้วก็ตัวซอสของไก่อะครับ รสชาติกำลังดีครับ รสชาติจะออกไปทางเค็มครับ พอเราทานคู่กับโยเกิร์ตนะครับก็จะออกเป็นเค็มเปรี้ยวจะไม่จะไม่มีรสชาติหวานมากนะครับ แล้วก็ที่ทานเข้าไปรู้สึกหอมถึงหญ้าฝรั่นครับหญ้าฝรั่นก็จะเป็นตระกูลดอกไม้ครับของแถบประเทศอาหรับ ก็จะเป็นดอกสีม่วงๆคนอินเดียและคนประเทศแถบมุสลิมครับเขาจะนิยมเอามาใส่ในอาหาร เพื่อเพิ่มให้กลิ่นของอาหารนะครับมีเอกลักษณ์มากขึ้น โดดเด่นขึ้นมามากขึ้นครับ เมนูถัดไปนะครับก็จะเป็นนาน garlic ครับกับ butter chicken ครับคนอินเดียส่วนมากครับเขาจะทานตัวแป้งนานนะครับแทบจะทานแทนข้าวเลยครับแล้วก็ ทานคู่กับซอสที่เป็นซอสเกรวี่ของของทางบ้านเขาก็จะมี chicken masala chicken butter ครับ แล้วก็อาจจะมีเนื้อมีแกะครับแป้งนานที่ทางร้านเสิร์ฟจะถูกปรุงสุกมาจากเตาทันดู เตาทันดูจะเป็นเตาที่ทางแถบอินเดียนิยมใช้ปรุงสุกโดยการให้ความร้อนขึ้นมาจากด้านล่าง เหมือนการย่างทำให้มีกลิ่นหอมจากถ่าน เตาจะมีลักษณะคล้ายโอ่งขนาดเล็ก เดี๋ยวเรามาชิมกันดูครับรสชาติเป็นยังไง ก่อนอื่นนะครับต้องขอชมของในเรื่องของแป้งนานก่อนครับแป้งนานที่นี่จะดีมากคือจะมีความกรอบตรงขอบๆครับแล้วตรงกลางจะนุ่มครับส่วนตัว butter chicken นะครับจะมีความหอม butter แล้วก็ตัวไก่อะครับ มีกลิ่นเหมือนเหมือนกลิ่นกลิ่นย่างนิดนึงครับแล้วก็ เขาจะเอาไปทำก็คือเอาไปต้มเอาไปตุ๋นในซอสเกรวี่นะครับก็จะมีมะเขือเทศ มีกระเทียมมีเนยมีครีมครับรสชาติดีมากเลยครับอันนี้ยอดแนะนำเลยครับ และสำหรับใครนะครับที่มาที่ร้าน Indus นะครับขอแนะนำเมนู สอง เมนูนี้เลยครับก็คือ Chicken Dum Biryani นะครับแล้วก็ตัว Butter Chicken นะครับรับรองเลยว่าไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนครับรับรองว่าอร่อยมากครับและวันนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรติและเป็นบุญลิ้นมากเลยครับที่ได้มาทานอาหารที่ร้าน Indus นะครับและฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องบุญลิ้นด้วยนะครับ